ทีวีไม่มีวันตาย นี่คือคำประกาศก้องจากวิบูลย์ ลีรัตนขจร ซีอีโอ คนใหม่ของช่อง 3 ที่พร้อมนำพาคอนเทนต์ไทยไปสู่เวทีโลกภายในปี 2026 แต่เรื่องราวเบื้องหลังวิสัยทัศน์นี้น่าสนใจยิ่งกว่าที่คุณคิด วิบูลย์ ลีรัตนขจรเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะผู้บริหารคนใหม่ของบริษัทมหาชนจำกัด บีอีซีเวิลด์ ช่อง 3 ในตำแหน่งรักษาการกรรมการ ผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ในงานแถลงข่าว ช่อง 3 มีอะไรใหม่ Channel 3 Update ณ ตึกมาลีนนท์ ตึกข่าว ชั้น 8 โดยมีเป้าหมายหลักคือการนำพาช่อง 3 ฝ่าวิกฤตที่อุตสาหกรรมทีวีกำลังเผชิญอยู่และผลักดันคอนเทนต์ไทย ให้ก้าวไกลสู่ตลาดโลกภายในปี 2026 ให้ได้ จากลูกหม้อสู่ ซีอีโอ เส้นทางที่ไม่ธรรมดา วิบูลย์เล่าถึงเส้นทางชีวิตในช่อง 3 ว่า ผมเป็นลูกหม้อช่อง 3 ตั้งแต่ปี 2537 เริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดรายการเล็กๆ แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมา เขาเริ่มต้นจากการทำรายการ 168 ชั่วโมง ทีมฟุตบอลทีวี 3 สัญจร ครอบครัวข่าว ในฐานะผู้อำนวยการผลิต และอีเวนต์ต่างๆ ก่อนที่จะเกษียณจากกลุ่มบริษัทเซิร์ชไปเพียง 2 เดือน อยู่ๆท่าน นายประวิตร มาลีนนท์ ก็ชวนผมมานั่งตำแหน่งรักษาการกรรมการ ผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ เพื่อช่วยดูแลผังรายการข่าว วิบูลย์กล่าว ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับโอกาสนี้ และหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆรุ่นใหม่ว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ การก้าวขึ้นมาเป็น ซีอีโอ ในช่วงที่อุตสาหกรรมกำลังเผชิญความท้าทายมากมาย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะนำความรู้สึกภาคภูมิใจนี้มาเป็นพลังในการทำงาน ทำไมต้องเป็นวิบูลย์ วิบูลย์เล่าว่า ท่าน นายประวิตรน่าจะพูดคุยและสอบถามวิสัยทัศน์ของผมหลายครั้ง จนในที่สุดก็ตัดสินใจว่าลองให้ลูกหม้อที่อยู่กับช่อง 3 มา 31 ปีมาดูแลเพื่อนร่วมงานผู้จัดผู้ประกาศดารานักแสดงและเอเจนซี่ดู เขาเชื่อว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาจะช่วยให้เขานำพาช่อง 3 ไปในทิศทางที่เหมาะสมได้ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ การที่ผู้บริหารระดับสูงเลือก ลูกหม้อที่เติบโตมาจากภายในองค์กรแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากร และความต้องการที่จะรักษาวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งเอาไว้แต่ในขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้อาจนำมาซึ่งความท้าทายในการปรับตัวและการยอมรับจากทีมงานได้เช่นกันคุณคิดว่าการเลือกคนในเป็น ซีอีโอ เป็นกลยุทธ์ที่ดีหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย สัมภาษณ์สุดหินก่อนรับตำแหน่ง วิบูลย์เปิดเผยว่าการรับตำแหน่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านการสัมภาษณ์ด้วย เขายอมรับว่ารู้สึกเครียดมากกว่าตื่นเต้นเพราะไดนามิกของอุตสาหกรรมตอนนี้ไม่ง่ายเลย prime time ก็ไม่เหมือนเดิม แถมเรายังต้องแข่งขันกับ OTT ซีรีส์ต่างประเทศ และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ทำให้พฤติกรรมผู้ชมเปลี่ยนไป กลยุทธ์ฝ่าวิกฤต ทีมเวิร์กและคอนเทนต์ที่แข็งแกร่ง วิบูลย์เชื่อว่าช่อง 3 มีความพร้อมอยู่มาก มีทีมที่ดีมีบุคลากรที่แข็งแรง เขาเน้นย้ำว่า เราไม่สามารถฝ่าวิกฤตได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ทีมเวิร์กจะสร้างความมั่นใจว่า เราจะสร้างอะไรใหม่ๆได้ KPI ชัดเจน วัดผลได้จริงในทุกเดือน วิบูลย์ให้ความสำคัญกับการวัดผลอย่างเป็นรูปธรรม ผมต้องมี KPI ของตัวเองด้วย เขากล่าว ในแต่ละเดือนผมจะพยายามทำให้เห็นว่าเป้าหมายของเดือนนั้นคืออะไร นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานและนำพาช่อง3ไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ผังรายการใหม่ บาลานซ์ข่าวและละคร ผังรายการใหม่ของช่อง3จะเน้นความสมดุลระหว่างรายการข่าวและละคร โดยมีรายการข่าวใหม่ 3 รายการได้แก่ รุ่นใหญ่วัยเซียน ช่อง3ตามติดข่าว และเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ ในส่วนของละครนั้นเขามั่นใจว่าช่อง3ยังคงสามารถแข่งขันได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ ละครทุกเรื่องที่จะออกอากาศในปีหน้าสามารถขายลิขสิทธิ์ให้กับแพลตฟอร์มต่างๆได้ทั้งหมดแล้ว นี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของคอนเทนต์ช่อง3และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ทีวีไม่มีวันตายจริงหรือ วิบูลย์ประกาศอย่างหนักแน่นว่าทีวีไม่มีวันตาย ทีวีในความหมายของจอทีวีจะอยู่ตลอดไป แต่ถ้าหมายถึงอุตสาหกรรมทีวีคืออุตสาหกรรมคอนเทนต์ซึ่งไม่มีวันตายเช่นกัน เขาเชื่อว่าศิลปวัฒนธรรมภาษาและอัตลักษณ์ความเป็นไทยจะยังคงอยู่ตลอดไปและเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนที่จะรักษาอัตลักษณ์เหล่านี้ไว้ผ่านละครรายการข่าวและวาไรตี้ต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อนในยุคที่ผู้ชมมีทางเลือกมากมายทั้ง Netflix YouTube และแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนการที่วิบูลย์ประกาศว่าทีวีไม่มีวันตาย อาจเป็นเรื่องที่ท้าทายเกินไปหรือไม่คุณคิดว่าช่อง3จะสามารถดึงดูดผู้ชมกลับมาหน้าจอทีวีได้จริงหรือว่าการปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างเต็มตัวจะเป็นทางออกที่ดีกว่า เปิดละครใหม่หลากหลายแนวตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย ปีหน้าช่อง3เตรียมเปิดละครใหม่หลายเรื่องทั้งละครทั่วไปซีรีส์วายและซีรีส์เกิร์ลเลิฟโดยเน้นที่บริบทของเรื่องที่น่าสนใจและตรงกับคุณภาพแบบเราละครที่เตรียมฉายในปี 2569 และ 2570 กำลังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปเพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัย ความกดดันไม่มีแต่ความรับผิดชอบเต็มเปี่ยม วิบูลย์กล่าวว่าผมไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร ผมแค่รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุด เขาเชื่อว่าการทำตัวให้เล็กลงและเข้าถึงพี่ๆน้องๆในทุกฝ่ายจะช่วยให้เขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 168 ชั่วโมง เปลี่ยนพิธีกรครั้งใหญ่ในรอบ 30 ปี รายการ 168 ชั่วโมงปรับเปลี่ยนพิธีกรครั้งใหญ่ โดยส่งต่อให้แคนอดิรุธผมชอบน้องแคนมาก เห็นความตั้งใจของเขาไวและวิสัยทัศน์ของเขาพร้อม วิบูลย์กล่าว เขาเป็นคนมีเสน่ห์มีของและพร้อมที่จะเรียนรู้ ความหวังของช่อง3วิบูลย์กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมมีความเป็นห่วงสำหรับอุตสาหกรรมคอนเทนต์ของประเทศไทย ผมอยากให้กำลังใจคนไทยว่า เรามีของรายการไทย สนุกคนไทยเก่ง เขาเชื่อว่าความร่วมมือและความสามัคคีในองค์กร จะนำไปสู่คอนเทนต์ใหม่ๆ ที่สามารถแข่งขันกับคอนเทนต์ต่างประเทศได้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าวิสัยทัศน์ของวิบูลย์ ลีรัตนขจรจะสามารถนำพาช่อง3ไปสู่ความสำเร็จได้จริงหรือไม่ คุณคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดที่ช่อง3จะต้องเผชิญในยุคที่อุตสาหกรรมบันเทิงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนจากช่อง3ในปี 2026 มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันได้ในช่องคอมเมนต์